สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอทอดมันหัวปลีครับ เมนูนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ และหัวปลีก็มีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพครับ เริ่มกันเลยนะครับ เตรียมน้ำเปล่าใส่กะละมัง เติมน้ำส้มสายชูเล็กน้อย เตรียมหัวปลีหนึ่งหัว ลอกเปลือกนอกที่สีเข้มออกให้หมด เสร็จแล้วแบ่งเป็น4ส่วนครับ เสร็จแล้วใส่ในกะละมังไว้ครับ จากนั้นเราก็นำมาปาดแกนกลางออก ซอยให้ละเอียดตามขวาง เสร็จแล้วแช่น้ำในกะละมังเหมือนเดิมครับ พอหั่นหมดแล้วตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ ใส่พริกแกงเผ็ด แป้งทอดกรอบ ค่อยๆเติมนะครับ ไข่ไก่ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อย น้ำปลา คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เติมน้ำปูนใส ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าได้ครับ ใบมะกรูดซอย คนให้เข้ากันอีกครั้งครับ ถ้ายังไม่ข้นก็เติมแป้งได้ครับ แต่ถ้าข้นไปก็เติมน้ำ พอได้ที่ตั้งกระทะเทน้ำมันเลยครับ น้ำมันร้อนก็นำลงไปทอดได้เลยครับ ใช้ไฟปานกลางก็พอครับ ค่อยๆเติมลงไปจนเต็มกระทะนะครับ ใช้กระทะเล็กเตาเล็กก็ทอดได้ครับ ท่านที่อยู่ตามคอนโด อพาร์ตเมนต์หรือหอพัก ก็สามารถทำได้โดยไม่เป็นการรบกวนเพื่อนบ้าน พอด้านล่างเซ็ตตัวเราก็พลิกกลับด้านครับ ค่อยๆทอดครับ พลิกกลับด้านไปมา ทอดไปจนได้สีเหลืองสวยตามต้องการ ก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ จากนั้นเราก็ทอดส่วนที่เหลือต่อจนเสร็จ จัดใส่จานทานกับน้ำจิ้มไก่ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ